โตโยต้าประกาศจุดยืนไม่ลุย อี วี เต็มตัว เน้นความหลากหลาย ยังคงผลักดันไฮบริดและไฮโดรเจนต่อ เอาเฮ้ย ทำไมสวนกระแสอย่างนั้น วันนี้รถยนต์ไฟฟ้ามาแรงแท้ๆ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก อี วี กับ Daily อี วี News นะครับ พบกับผมเวลอีเช่นเคย ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ วันนี้มีช่องทางใหม่ให้ติดตามเว็บไซต์ อี วี การันตี ดอท เน็ต นะครับ รวบรวมอัปเดตความเคลื่อนไหวเทคโนโลยียานยนต์อนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว ต้องบอกว่าวันนี้กระแสรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาแรงมากๆนะ ผู้คนทั่วทั้งโลกเนี่ยต่างก็สนใจอยากจะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่หลายคนก็คงมีคำถามเหมือนกันนะว่า เอ้ยวันนี้นะ อย่างค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกที่ทำรถยนต์น้ำมันออกมาอย่างโตโยต้าเนี่ยทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมาขายนะครับ ซึ่งวันนี้นะต้องบอกว่าโตโยต้าเป็นบริษัทที่หลายคนก็จับจ้องและก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าทำไมปรับตัวช้ามากนะในการผลักดันรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งโตโยต้าเองก็ออกมาชัดเจนว่าเราไม่รีบที่จะไปรถยนต์ไฟฟ้า ยังคงผลักดันทั้งเทคโนโลยีไฮโดรเจนและไฮบริดอยู่เนาะ พอได้ยินอย่างนั้นผู้ส่วนใหญ่ต้องการรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งหากไปมองดูตลาดนะฮะเขาบอกว่าวันนี้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วมากกว่า สอง เท่าด้วยซ้ำ อย่างดูในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยเขาบอกว่ามียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมากทั่วทั้งโลกเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหก ล้านคันนะ ซึ่งบอกโอ้โหเยอะมากๆ ตีเป็นมูลค่าเงินนะประมาณ สองร้อยแปดสิบเจ็ด พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ และจะไม่หยุดเท่านั้นนะครับ จะโตไปมากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะภายในปี สองพันยี่สิบแปด นะเติบโตขึ้นถึง ยี่สิบสี่จุดสาม หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่สิบ ล้านล้านบาทนะซึ่งบอกว่าโอ้โหมันมากกว่ารายได้ จี ดี พี ของประเทศไทยอีกนะครับ ซึ่งมูลค่ามาก ซึ่งส่วนใหญ่นะฮะที่ทำให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามันเติบโตเนี่ยกลไกสำคัญนั่นก็คือรัฐบาลของแต่ละประเทศนะที่พยายามผลักดันจูงใจบังคับให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพื่อเป็นการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือเขาเรียกว่า carbon neutrality นะฮะการทำให้คาร์บอนเนี่ยมันเป็นกลางให้ได้นะครับซึ่งวันนี้อย่างสหรัฐเองเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็ตั้งเป้านะในการลดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยโดยที่ให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนท้องถนนภายในปี สองพันสามสิบ หรืออีก แปด ปีข้างหน้านะครับก็โหอีกไม่ไกลแล้วนะ ถ้าอย่างยุโรปเองอันนี้ก็จะเป็นแกงบังคับนะฮะอย่างยุโรปเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาอาจจะแบนไม่ให้ขายรถยนต์น้ำมันในโซนยุโรปเลยภายในปี สองพัน ศูนย์สามห้า นะครับอีกประมาณ สิบสาม ปีข้างหน้านะครับโอ้โหนี้ต้องบอกว่ายิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับซึ่งหากมองกลับไปที่โตโยต้าเองจะเห็นว่าระยะเวลาเหลือประมาณเต็มที่ก็ สิบสาม ปีเนี่ยโตโยต้ายังคงปรับตัวช้ามากๆเลยนะครับแถมโตโยต้าเองยังติดอันดับลังท้ายนะครับสำหรับรถนะฮะค่ายผู้ผลิตที่ผลิตรถปลอดมลพิษออกมานะครับไม่นับรถไฮบริดนะคนที่จัดอันดับก็คือ Greenpeace ของญี่ปุ่นนะครับก็บอกว่าเนี่ยโตโยต้าไม่ได้เต็มใจที่จะพยายามผลักดันเรื่องการลดคาร์บอนการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เลยนะถ้ามองว่าอย่าง Fuel Cell Fuel Cell ก็ยังผลิตจำนวนน้อยคนก็ยังใช้เนาะเพราะไม่รู้จะเติมที่ไหนนะครับหากหันกลับมานะว่าเอ้ยโตโยต้าเนี่ยใช่แหละว่าเขาเป็นผู้เริ่มต้นคิดค้นเทคโนโลยีรถไฮบริดออกมาเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับที่ทำให้คนหันมาใช้นะครับอย่างเจ้าตัว Toyota Prius นะครับซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับถ้านับมาถึงปัจจุบันเนี่ยนับตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะซึ่งจะบอกว่าเฮ้ย Prius เนี่ยไฮบริดดีลดการการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยถ้าเมื่อก่อน ยี่สิบ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วมันอาจจะโอเคแต่วันนี้เรามีทางเลือกไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าง Tesla เนี่ยที่เริ่มต้นมาประมาณปี สองพันสิบสอง เนี่ยเฮ้ยทำไมคุณไม่ผลักดันแหละคุณแช่แข็งเทคโนโลยีด้วยว่ะคุณไม่ได้เต็มใจอยากจะพัฒนาแบบไฟฟ้ามาใช้เต็มที่เนี่ยคุณยังแบบว่าเอ้ยคิดอะไรอยู่นะครับซึ่งวันนี้ทางโตโยต้าก็ประกาศจุดยืนชัดเจนแล้วว่ายังคงยึดมั่นกลยุทธ์ของบริษัทที่จะผลิตรถไฮโดรเจนนะฮะที่เป็น Fuel Cell นะเซลล์เชื้อเพลิงแล้วก็ไฮโดรเจน combustion เอาไว้ในกลุ่มนะครับรวมทั้งไฮบริดนะพร้อมย้ำว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่ทางออกทางเดียวของรถพลังงานสะอาดในอนาคตทางหน้าในการที่ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อจะสร้างทางเลือกที่หลากหลายนะครับเราต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับนายอากิโอะโตโยดะนะประธานสูงสุดของโตโยต้ากล่าวเอาไว้นะครับพร้อมกับหนุนนะครับว่าเอ้ยโตโยต้าเนี่ยจะไม่ทุ่มไป อี วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบหมดหน้าตักนะจะสร้างความทางเลือกที่หลากหลายนอกจากนี้นะฮะโตโยต้ายังให้เหตุผลที่เขาไม่ทุ่มผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าแบบ บี อี วี หรือ Battery Electric Vehicle แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนั่นก็เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับโตโยต้าเชื่อว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้รักโลกจริงๆนะครับถ้าคนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันทั้งหมดนะนึกภาพในประเทศญี่ปุ่นคนหันใช้รถยนต์ไฟฟ้านะนั่นหมายความว่าต้องใช้ไฟฟ้าจำนวนมหาศาลนะครับโรงไฟฟ้าก็ต้องเกิดภาระมากขึ้นผลิตไฟมากขึ้นซื้อเชื้อเพลิงส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยก็ยังเป็นถ่านหินและก๊าซธรรมชาตินะก็คือเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลอยู่ดีนะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมันก็ยังปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ดีแค่ย้ายจุดนะจากปล่อยตามรถบนท้องถนนเนี่ยมาอยู่ที่โรงไฟฟ้าแทนหรือครั้นที่จะมาใช้โรงไฟฟ้าที่ผลิตไฟได้เยอะอย่างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะอย่าลืมว่าญี่ปุ่นเนี่ยพื้นที่มันจำกัดนะครับคนใช้ไฟฟ้าเยอะก็หันมาใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แต่นิวเคลียร์ก็เสี่ยงต่อการรั่วไหลนะฮะจากภัยพิบัติธรรมชาติในญี่ปุ่นเองไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวเกิดสึนามินะครับถ้าใครจำได้นะเหตุการณ์โรงไฟฟ้าที่ฟุกุชิมะที่เกิดการรั่วไหลของนิวเคลียร์นะฮะชาวบ้านก็ต้องอพยพนะครับแล้วก็ต้องมีคนเสียสละเข้าไปปิดนะประมาณสิบปีที่แล้วนะปี สอง ห้าห้าสี่ ถ้าใครจำได้นะครับซึ่งเขาก็เลยมองว่าเอ้ยมันก็ไม่เหมาะนะที่จะมาใช้ไฟฟ้ามันก็ไม่ได้รักโลกนะครับจริงนะครับต้องถ้าถ้ามองจริงๆเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับคือเวลาจะผลิตรถเนี่ยคือญี่ปุ่นเองขับเคลื่อนด้วยค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ที่เป็นอุตสาหกรรมรถยนต์หลักๆอย่างโตโยต้าฮอนด้านิสสันเนี่ยถ้าเขาจะผลิตออกมาเขาต้องขายคนในประเทศนะซึ่งวันนี้เขามองว่าคนในประเทศเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยยังขาดแคลนนะแค่ปัจจุบันไฟฟ้าก็ไม่เพียงพอใช้อยู่แล้วแถมมาเจอเหตุการณ์โรงไฟฟ้าที่ฟุกุชิมะเนี่ยก็ต้องบอกว่ากำลังการผลิตหายไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับวันนี้นะฮะโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องทำงานอย่างพวกโรงไฟฟ้าที่เป็นเคยปิดไปอย่างพวกที่ใช้ถ่านหินนะครับก๊าซธรรมชาติเนี่ยวันนี้ต้องกลับมาเปิดใหม่นะเพราะว่ามันต้องมาทดแทนในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับแถมก็ต้องมีพลังงานใหม่อย่างพวกโซลาร์เซลล์อ่าอย่างพวกพลังงานลมที่พยายามทำแต่ก็ไม่เพียงพอแถมมาเจอสถานการณ์วันนี้สงครามยูเครนนะทำให้ราคาเชื้อเพลิงเนี่ยดีดสูงขึ้นนะครับก๊าซธรรมชาติก็ยิ่งแพงขึ้นนะครับก็กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตถึงขนาดที่เสี่ยงต่อการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้านะฮะก็มีการทบทวนแผนว่าจะกลับมาเปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะครับภายใต้การคัดค้านของประชาชนว่าเอ้ยมันเสี่ยงนะแต่มันไม่มีทางเลือกนะครับก็ต้องกลับมาเปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับดังนั้นนะฮะอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหลักที่ทางญี่ปุ่นค่ายญี่ปุ่นไม่ผลักดันรถไฟฟ้านะครับเหตุผลที่สองนะครับก็คือโครงสร้างพื้นฐานนะเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่ามันเสี่ยงต่อภัยพิบัติและลงทุนสูงนะครับซึ่งเขาบอกว่าหากทุกคนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนก็ต้องมี infrastructure ที่เป็นสถานีชาร์จตามจุดต่างๆนะเพื่อจะให้เพียงพอใช้ต้องใช้เงินลงทุนมากถึง สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด ล้านล้านเยนนะครับหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็คือ สามจุดหก ถึง เก้าจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะนะฮะโดยเฉพาะฤดูร้อนเนี่ยเขาบอกว่าคนก็จะใช้ไฟเยอะขึ้นมาอีกนะไหนต้องมาแย่งกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าผมมองหากเทียบกับไฮโดรเจนนะไฮโดรเจนเนี่ยสถานีไฮโดรเจนเนี่ยโอ้โหไหนจะกว่าจะผลิตกว่าจะแยกมาตั้งสถานีเนี่ยใช้เงินลงทุนเยอะกว่านะครับการลงทุนโครงสร้างอันนี้ผมว่าไฟฟ้าจริงๆมันไม่ได้เยอะอะไรถ้าเทียบกับไฮโดรเจนนะแต่ผมว่าญี่ปุ่นกังวลว่าถ้าทุกคนมาพึ่งพิงพลังงานแหล่งเดียวที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยอันนี้คือความเสี่ยงของประเทศมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงพยายามจะกระจายไปไปให้ใช้เป็นพวกพลังงานไฮบริดเติมน้ำมันเอาหรือใช้ไฮโดรเจนแทนซึ่งมันแยกจากน้ำนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะอยู่ข้างๆท้องทะเลนะแยกไฮโดรเจนได้ง่ายมากกว่าดังนั้นเขาจึงอยากจะกระจายความเสี่ยงออกไปข้อที่สามเนี่ยทางโตโยต้ามองว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องการมากขึ้นถึงขั้นขาดแคลนเลยแน่นอนครับวันนี้หลายๆค่ายก็หันมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับสิ่งที่สำคัญในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะก็คือแบตเตอรี่นะราคาต้นทุนนะครึ่งหนึ่งของราคารถยนต์ไฟฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งวันนี้ส่วนใหญ่ยังใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแน่นอนนะครับแร่ที่จะขาดแคลนนะก็จะมีอยู่สามอย่างก็คือลิเธียมโคบอลต์และนิกเกิลนะครับซึ่งเป็นแร่ที่มีจำกัดแล้วก็จะมีโอกาสหมดไปนะหากมองเทียบปริมาณการใช้ที่ต้องการมากขึ้นแบบก้าวกระโดดเพราะวันนี้หลายๆคนก็หันมาผลิตนะฮะคาดว่าจะขาดแคลนภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับโอ้แค่วันนี้ราคาลิเธียมขึ้นก็แย่แล้วนะครับเพราะความต้องการมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆถึงแบบ สองถึงสาม เท่าเลยนะครับแท้จริงแล้วหรือว่า Toyota เนี่ยกังวลเรื่องว่าที่ตัวเองไม่มี chain ในการผลิตแบตเตอรี่นะซึ่งวันในเรื่องของการขาดแคลนแร่เนี่ยผมเชื่อว่าไอ้ผู้ผลิตแบตเตอรี่อย่าง แคท แอล เองเนี่ยเขาก็มองเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเขาก็มองว่าเอ้วันหนึ่งเนี่ยถ้าคนหันมาใช้ลิเธียมมากๆมันก็น่าจะขาดแคลนนะ แคท แอล เนี่ยก็มองหาทางเลือกนะไม่ว่าจะเป็นการผลิตโซเดียมแบตเตอรี่ซิงค์แบตเตอรี่หรือ copper แบตเตอรี่ซึ่งเป็นทางเลือกนะเพราะว่าวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่งจะมาไม่แค่ไม่ถึงสิบปีเท่านั้นนะยังมีโอกาสในการพัฒนาแบตเตอรี่ให้มากขึ้นนะครับซึ่งโตโยต้าอาจจะไม่ได้มี chain ตรงนี้ก็เลยกังวลนะครับอย่างโตโยต้าก็มีไปจับมือกับพานานะครับที่จะไปลงทุนในฝั่งอเมริกาเนี่ยเพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ก็ไปจับมือกับจีนอย่าง บี วาย ดี นะครับที่ไปจับมือนะเพราะว่าโตโยต้าไม่ต้องไปยุ่งเรื่อง chain แบตเตอรี่นะจ้าง บี วาย ดี ผลิตไปเลยนะในตัวที่เป็นแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้านะครับอย่างเจ้าตัว บี แซด ทรี นะที่จะเอามาแทน Toyota Corolla หรือเป็นพูดง่ายๆก็คือ Corolla ในเวอร์ชันไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ตั้งขายอยู่แค่ สามหมื่น คันต่อปีก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับ Tesla เพราะว่า Toyota ก็มองแล้วว่าเอาแค่พอดีพอดีก็พอนะจะได้ไม่ต้องไปแข่งกันนะครับเลยเป็นเหตุผลข้อที่สี่นะครับ Toyota ไม่ต้องการแข่งขันในสนามที่เป็น Red Ocean นะหรือการแข่งขันแบบแดงเดือดนะ Toyota เองมีดีกรีเป็นเบอร์หนึ่งมาตลอดนะอยู่ๆวันนี้กระโดดเข้าไปอุตสาหกรรมตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นรองนะเป็นรองอย่างค่ายเบอร์หนึ่งรถยนต์ไฟฟ้าก็คือ Tesla ใช่ไหมโอ้โหลงไปก็ไม่ชนะจะไปแข่งทำไมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยโตโยต้าก็เลยเลือกในการแข่งในสนามที่เป็น Blue Ocean หรือที่มันไม่ได้มีการแข่งขันกันสูงนะอย่างพวกไฮโดรเจนนะครับหากดูยอดขายในไฮโดรเจนในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเห็นว่าคนคู่แข่งมันไม่ได้เยอะนะมีแค่ Hyundai นะครับ Honda แล้วก็ Toyota นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เขาค่ายอื่นก็ไปไฟฟ้าหมดแล้วนะครับดังนั้นเขามองว่าเอ้ยถ้าใช้ไฮโดรเจนเนี่ยมาเป็นเชื้อเพลิงน่าจะดีกว่าเพราะไฮโดรเจนเนี่ยมันสามารถผลิตได้จากการกลั่นน้ำมันนะครับหรือแยกไฮโดรเจนจากน้ำด้วยไฟฟ้าก็ทำได้เช่นกันนะครับซึ่งโตโยต้าก็มองว่าโจทย์นี้นะเขาจะต้องเอามาทำแล้วก็ไม่ต้องมาใช้ไฟฟ้าที่มันต้องแบบมาพึ่งพาพลังงานทางเลือกอย่างเดียวอย่างที่บอกไปที่เป็นไฟฟ้านะต้องพึ่งพาพวกไฮโดรเจนนะซึ่งวันนี้สามารถแยกได้แล้วนะเพราะก็มองว่าไฮโดรเจนน่าจะเป็นคำตอบมากกว่าอย่าลืมว่าถ้าพูดถึงพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยโตโยต้ามีไม้ตายอยู่แล้วนะครับที่เขาซุ่มพัฒนาพลังงานไฮโดรเจนออกมานะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับเอามาลองใช้ในรถบัสนะฮะในปี สองพันสอง นะครับถึงขนาดที่เอามาทดสอบวิ่งนะเป็นรถบัสรับส่งคนในงาน World Expo นะครับที่จังหวัดไอจิถึง แปด คันด้วยกันในปี สองพันสิบ นะครับแล้วก็พอ prove มาแล้วนะเอ้ยวิ่งไปทดสอบไปแสนสามหมื่นโลเอ้ยรู้สึกมั่นใจก็เอาเทคโนโลยีนี้มาใส่ในรถส่วนบุคคลนะเป็นเจ้าตัว Toyota Mirai ในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็เอาไปขายอเมริกานะครับแต่ขายก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะเพราะหาสถานีเติมยากนะจนมาปี สอง พันยี่สิบ ก็เกิดเป็น Toyota Mirai Gen สอง นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Toyota Mirai อย่างที่เรารู้กันก็คือใช้เทคโนโลยี Fuel Cell นะครับ ก็คือเอาไฮโดรเจนเข้ามาทำปฏิกิริยากับอากาศเกิดเป็นไฟฟ้าและน้ำออกมาขับเคลื่อนรถนี่เองนะครับ นอกเหนือจากนี้นะอย่างเทคโนโลยี Fuel Cell แล้วนะครับที่ใช้ไฮโดรเจนเนี่ยอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ Toyota ก็คิดค้นขึ้นมาก็คือเป็นไฮโดรเจน combustion นี่เองนะครับก็คือหน้าตาเครื่องยนต์เหมือนเครื่องยนต์น้ำมันเลยมีลูกสูบเดือดอัดระเบิดคายเพียงแต่ว่าเปลี่ยนส่วนผสมนะฮะและใช้เชื้อเพลิงนะจากน้ำมันเป็นไฮโดรเจนแทนนะครับซึ่งล่าสุดนะฮะมีการเชิญสื่อรถประเทศไทยไปดูงานที่ญี่ปุ่นหลายที่นะครับเจ็ดสื่อด้วยกันนะครับซึ่งผมก็แอบเอามาเมาส์มอยนิดนึงนะครับเขาก็เอาไปโชว์นะว่าเอ้ยวันนี้โตต้ามาโชว์พลังงานไฮโดรเจนว่าไฮโดรเจนคือพลังงานแห่งอนาคตนะครับก็มีการเอาเจ้าตัวเครื่องยนต์นะอย่างยาริส จี อาร์ Sport เนี่ยที่เป็นใช้ไฮโดรเจนเนี่ยเอามาใส่ในตัว Corolla Cross อารมณ์เหมือนรถติดแก๊สนะเพียงแต่ว่าถังแก๊สเนี่ยใส่เป็นพลังงานไฮโดรเจนนะเป็นแก๊สไฮโดรเจนแทนนะครับเพื่อให้คนไปลองขับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมมองว่าสำหรับวันนี้นะสำหรับรถส่วนบุคคลเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะเหมาะนะครับอ่าก็ชาร์จใช้ระยะทางจำกัดนะฮะแต่ไฮโดรเจนเนี่ยข้อดีคือเติมพลังงานเร็วนะครับแล้วก็วิ่งได้ไกลกว่านะอาจจะเหมาะในกลุ่มรถใช้เชิงพาณิชย์นะครับแต่สิ่งที่มันยากที่ให้ทำให้ไฮโดรเจนไม่เกิดก็คือราคาเชื้อเพลิงที่แพงกว่าจะถ้าเทียบกับไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็สถานีใครจะเป็นคนลงทุน ซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่โตต้าต้องคิดว่าจะหา partner มาร่วมลงทุนทำสถานีเติมไฮโดรเจนได้ยังไงนะครับอารมณ์ก็เหมือนทำสถานีเติมแก๊ส เอ็น จี วี นี่เองนะครับก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงแต่ถามว่า Fuel Cell ดีไหมดี โดยเฉพาะกลุ่มรถเชิงพาณิชย์ที่เขาเอาไปลองวิ่งนะเป็นรถบรรทุกเล็กนะไปส่งของเซเว่นนะที่ทำร่วมกับฮีโน่และอีซูที่ผมเคยทำคลิปไปนี่เอง ก็สรุปนะครับการที่โตโยต้าประกาศจุดยืนว่าจะไม่มุ่งทุ่ม EV นะฮะหรือรถยนต์ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าโตโยต้าจะไม่ทำรถยนต์ไฟฟ้าขายนะถ้าเป็นประเทศที่มันมี potential มีความต้องการมากๆ หรือรัฐบาลส่งเสริมนะครับนะและมีกำลังซื้อจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นจีนของหรืออเมริกาเองเนี่ยโตโยต้าก็ทำขายอยู่แล้ว ส่วนประเทศไหนที่ยังขายรถน้ำมันได้ดี ก็ไม่จำเป็นต้องรีบหนีนะครับอย่างบ้านเรา Yaris Ativ นะเพิ่มออปชั่นเข้าไปราคาเข้าถึงได้ก็ยังขายดีอยู่เลย ยังขายได้ถึง สองหมื่นกว่าคันอยู่เลย ก็ไม่ต้องรีบดันไฮบริดไปก่อนถูกไหมทำออกมาขายรถยนต์ไฟฟ้าก็แพงกว่ารถน้ำมันอยู่ดีก็ไม่จำเป็นต้องรีบ ในอนาคตเนี่ยโตโยต้าจะทำรถยนต์ไฟฟ้ามาขายประเทศไทยไหมอาจจะมีแต่อาจจะไม่ได้เยอะนะครับส่วนจะมาผลิตในประเทศไทยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบความแน่ชัดนะถ้าตลาดมีกำลังซื้อได้ ผมเชื่อว่าเขายังไงก็ลงทุนนะก็เป็นว่าเรามาติดตามกันดูต่อไปนะครับแต่แน่นอนโตโยต้าไม่ได้ไปไฟฟ้าและยังมีไฮโดรเจนให้เลือกอีกนะครับก็เดี๋ยวดูว่าหลังจากที่สื่อไทยไปดูเรื่องของไฮโดรเจนกลับมาแล้วเนี่ยโตโยต้าจะมีความเคลื่อนไหวในบ้านเราอย่างไงเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานไฮโดรเจนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้สำหรับที่โตโยต้าประกาศจุดยืนว่าจะไม่มุ่งรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เน้นความหลากหลายนะและเหตุผลที่เขาไม่มุ่งรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีตามที่บอกไปคิดว่ายังไงหรือว่าฟังไม่ขึ้นก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดแชร์ไลค์ sub สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับอ่าหรือใครอยากจะสนับสนุนนะสนับสนุนได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นนี้นะครับหรือ สามารถสมัครสมาชิก YouTube นะของช่องได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ ไว้ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตนะ จะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ